เต็มที่นะคะนานๆจะมีสักทีค่ะเชิญค่ะ
ว่าเด็กเด็กนี่ควรแนะนำว่าจะเข้าเรื่องธรรมะสักอายุเท่าไหร่ถึงจะไป สอนเขาได้ เอาคำถามตอบแต่เมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ทวนคำถามสักทีก็คือว่า
อ๋อได้เลยครับ
เด็กเนี่ยควรจะเริ่มศึกษาธรรมะสักอายุเท่าไหร่ดี
อยากให้ลูกไป เริ่มแต่ว่าไม่รู้จะเอาอายุเท่าไหร่
ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ จริงๆแล้วฮูว่าไม่ใช่จริงๆแล้วมันคือเรื่องจริงเลยก็คือสมองของเด็กเนี่ยครับถ้าเกิดดูมาเนี่ยสมองเด็กนี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกมากเพราะว่าเส้นประสาทในสมองเด็กมีมากกว่าผู้ใหญ่ มีมากกว่าเยอะนะครับเพราะว่าเด็กเนี่ยเขาถ้าการทำงานของธรรมชาติเป็นอย่างนี้ครับธรรมชาติจะสร้างอะไรมาเยอะๆก่อนแล้วอะไรไม่ใช้ตัดทิ้ง อะไรไม่ใช้ตัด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 เขาเรียก pruning คือตัดทิ้งหมดเพราะฉะนั้นเมื่อเราโตมาเนี่ยสมมติว่าเราโตมาโดยที่จริงๆแล้วทำไมเด็กถึงได้เรียนรู้ภาษาเร็วตอนเด็กๆเพราะว่าสมองเขาพร้อมอยู่แล้วพอเขารับมาสัก11ภาษาเนี่ยเขาได้หมดเลยนะทั้ง11เลยนะไปถามที่คนที่พูดได้แบบหลายภาษามากเพราะว่าทำตั้งแต่เด็กๆหรือดนตรีใช่ไหมครับคนที่เก่งมากๆโมซาร์ทหรือว่าเบคแฮมก็เล่นบอลตั้งแต่เด็กไทเกอร์วูดจับกอล์ฟตั้งแต่เด็กๆนะครับ มีใครโอ้ชื่อไม่หมดนะครับที่ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเขาเลยเก่งเพราะว่าสมองของเด็กเนี่ยเป็นสมองที่ก็เหมือนแผนภาพเลยครับคือมันโล่งมันขาวมากเราป้ายอะไรไปมันก็เป็นสิ่งนั้น ผมดึงทั้งหมดนี้ขึ้นมาเพื่อแค่จะบอกว่าไม่มีเวลาไหนที่เร็วหรือช้าเกินไป ยิ่งเริ่มเร็วผมว่ายิ่งดีเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับสมองของเด็กเขายังไม่ได้พรุนยังไม่ได้ถูกตัดออกเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนไหนก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับธรรมะหรือส่วนไหนก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับปัญญาก็ยังอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ให้อะไรเขาเลยสุดท้ายมันก็ถูกตัดออกใช่ไหมครับเราไม่รู้เลยจริงๆแล้วเขาบอกว่าประมาณถึง 7-8 ขวบก็เริ่มถูกตัดออกแล้วล่ะตัดออกโดยสมบูรณ์เนี่ย25นะครับนี่คือสมบูรณ์แล้วนะคือหมดแล้วหลังจากนี้เนี่ยไม้แก่ดัดยากละ
พี่เลยแล้ว
โอ้ไม่เป็นไรครับพี่ป๊อปเดี๋ยวเราย้อนเวลาแบบเบนจามินบัตตัน
อ่อนนะค่ะ
<laughs> พูดเล่นครับพูดเล่นได้อย่างที่บอกว่าสมองเปลี่ยนได้นะครับThe brain that changes itself มีที่นักจิตวิทยาจากตะวันตกผู้เขียนสมองที่เปลี่ยนตัวเองได้เพียงแต่มันยากกว่าไม้แก่ดัดยากไงฮะไม่ใช่ไม้แก่ดัดไม่ได้ดัดยากแต่ไม้อ่อนดัดง่ายเพราะฉะนั้นผมว่าเขาเรียกอะไรเปิดเผยธรรมะให้เขาตั้งแต่เด็กเพื่อที่สมองอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องจะอยู่กับเขาไปจนตายครับ
อันนี้พี่ขอเสริมนิดนึงอันนี้คือเรื่องจริงถามถูกคนเหมือนกันค่ะขอสักนิดนึงคือเคยไปปฏิบัติธรรมที่เสถียรธรรมสถานนะคะอันนี้อาจจะไม่อยากจะเชื่อนะคะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะจำน้องตัวเล็กได้ไหมคะที่ไปบวช น้องฟ้าก่อนหน้าที่น้องคนนี้จะมาเกิดนะคะคือเขามีลูกชายก่อนใช่ไหมคะลูกชายก็จะซุนๆแล้วเขาไปที่เสถียรธรรมสถานแล้วก็อธิษฐานขอลูกกับ พระบรมสารีริกธาตุค่ะแล้วก็มาที่นั่นนะคะบ่อยๆแล้วก็บอกกับแม่ชีเสถียรแม่ชีสันสนีนะคะว่าเขาอยากได้ลูกอีกคนนึงอะไรเงี้ยค่ะ ไม่นานค่ะก็ได้น้องฟ้าอยู่ในท้องตั้งแต่ยังไม่คือเริ่มไปตั้งแต่เขายังไม่มานะคะคือเหมือนกับอธิษฐานจิตว่าอยากได้ลูกแบบไหนแล้วน้องฟ้ามาได้อย่างใจเลยค่ะ5 ขวบขอบวชเลยค่ะหลังจากนั้นมาก็มีปรากฏการณ์แม่ชีน้อยเต็มที่ เสถียรธรรมสถานนะคะแล้วก็ สำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อยู่นะคะก็สามารถไปที่นั่นได้เหมือนกันคือเขาเหมือนกับให้เด็กในครรภ์เนี่ยเขาตั้งชื่อโครงการว่าจิตประภัสสรแต่นอนอยู่ในครรภ์คือให้น้องเนี่ยเขามาร่วมกิจกรรมกับแม่ที่ทั้งที่อยู่ในท้องเนี่ยมาวันเสาร์ที่เท่าไหร่ไม่ทราบค่ะลองเช็คดูนะคะแล้วก็มีกิจกรรมโรงเรียนพ่อแม่ก็คือเราอุ้มลูกไปได้พอถึงช่วงนึงก็จะให้มีพี่เลี้ยงมาอุ้มลูกไปเล่นด้วยกันก็จะมีกิจกรรมสำหรับเด็กอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นกิจกรรมสำหรับคุณพ่อคุณแม่ด้วยยังไงก็แนะนำนะคะที่เสถียรธรรมสถานก็ตั้งแต่น้องอยู่ท้องหรือยังไม่มีน้องก็ไปได้เหมือนกันนะคะไปได้จนลูกโตอะค่ะที่เสถียรธรรมสถานนะคะอ่ะคำถามต่อไปค่ะ
ขอเสริมสุดท้ายนะครับว่าวันนี้ขอบคุณสำหรับเรื่องราวพี่ป๊อปนะขอเสริมว่าทราบไหมครับว่าพระอาจารย์วรชาเมธีเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
แม่พาไปวัดทุกวัน
อืม
ตอนเด็กๆทุกวันครับแล้วก็นั่นคือสิ่งที่พระอาจารย์บอกกับครูตลอดเลยนะว่านั่นคือสิ่งที่ทำให้ท่านสนใจพุทธศาสนา ไม่มีอะไรที่สำคัญครูว่าไปกว่าการที่เราเปิดเผยสิ่งที่เราอยากให้เด็กเขาโตขึ้นมาเป็นอย่างนั้นเขาโตในสภาพแวดล้อมไหนยากมากที่เขาจะไม่เป็นอย่างนั้นครับมีเหมือนอะไรแต่ยากมาก ถ้าเกิดเราอยากให้เขาเป็นพระถ้าเราอยากให้เขาเป็นมีธรรมะในใจเราก็ใส่เข้าไปเยอะๆแต่อย่าเยอะเกินนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาอาจจะต่อต้านได้แต่ว่าถ้าเกิดเขาถูกเขาเรียกอะไรถูกเปิดเผยกับสิ่งนั้นนะครับก็อย่างที่พระอาจารย์อย่างเบคแฮมโมซาร์ท ไทเกอร์วูดใครแล้วแต่
อย่างน้องภู
ในแต่ก็เนี่ยจิตวิทยาใช่ดีนะพี่ป๊อปที่เราพูดเพราะว่าจิตวิทยาเนี่ยกูเริ่มตอน10
อืม
กว่าขวบเริ่มอ่านของไอแซค อาซิมอฟคือเรื่องหุ่นยนต์และการใช้พลังจิตอะไรเงี้ยตอนนั้นทำให้เริ่มสนใจจิตวิทยาตอนเด็กเหมือนกันครับ
อืม จริงๆสนใจเพื่อจะไปอวดสาวใช่ไหมจำได้สัมภาษณ์อยู่
อ๋ออยากไอควบคุมวัตถุให้สาวดูนะ <laughs> คือตอนเด็กๆเนี่ยแบบอยากอ่านใจไงอยากอ่านใจคนได้ไงอยากแบบว้าวนึกออกฮะแล้วยกอิชิตันขึ้นมากรี๊ดเลยกรี๊ดกรี๊ดโอ้โหแรงบันดาลใจหลักเลย
อ๋อ แล้วเป็นไงยกได้ไหม
ปัง แต่ว่าเจอสิ่งที่ดีกว่า
อืม
ยกชูจิตใจเนี่ย
ไม่ธรรมดานะคำถามต่อไปค่ะ